Batman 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 แบท
ไปเปิดเพลงดีกว่า
ไปเปิดเพลงดีกว่า
แมน แบทแบทแมนแบทแบทแมน
นี่ไง
ว้าว
โหคือ
โอ้มันคือรถเก๋งเหรอคะ
มันคือรถของ
แบทโมบายนี่คืออะไรคะ
นี่ส่งให้เด็กจิ๋วหรือ
โมบาย
แบทโมบาย
ป้าป้าคะเนี่ยแคมูล
ฮะ
ส่งให้ป้าเหรอ
พี่อูชอบมากเลยอ่ะป๊าป๊าเขาชอบมากเลยเขาบอกว่ามันเป็นกระเป๋าเดินทาง
ฮะ
เหรอ
แม่ก็งงเขาแต่ยังไม่ได้แกะเลยไงแต่ว่า
ฮะ
อ๋อของใส่ไปแล้วรถมันก็วิ่งไปเองเหรอ
ไม่ใช่เซ็นทรัลเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะส่งกระเป๋า Batman มาให้น้องพริมคุณแม่ก็งงมีมีล้อด้วย ลองแกะดูไหมคะ
นะ
แกะ
เดี๋ยวนะ
หมุนได้โดยยังไม่ต้องนั่นนะ
ไม่รู้อะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
นี่
อ๋อนี่มันมาจากซีรีส์จากจากหนังเรื่อง Batman versus Superman อะที่มันเพิ่งมีหนังที่ Batman ซูเปอร์แมนสู้กันใช่ไหมคะ
อืม
อันแหละมันออกมาตอนนี้
แต่มัน เป็นกระเป๋ามือนะ
ระยะหนึ่งแล้วนะ
เนี่ยนะกระเป๋า
อ่ะแค่มือค่ะเด็กจิ๋วขอไม่ให้พี่พลอยไปได้ไหมอยากจิ๋วอยาก
<laughs>
อ่ะอ่ะถอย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 
ถอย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 
มันไม่ออกค่ะ
เด็กจิ๋วหนูชอบเหรอคะ
อ่ะพี่วายช่วยอ่ะอ่ะอุ้มอะไรนะอ่ะกิ๋มจับหน่อยอ่ะซิมอ๋องงค่ะนู่นนู่นหนูจับตรงปลายนู้น
หนูช่วยจับด้วย
อ่า อ่าจับ
คนละปลาย
อืออ่ะจับ อ่ะออกไปเลยหน่อยอ่านซิเขาทำอะไรได้บ้าง
เออแค่มนเด็กจิ๋วจับไว้ให้
อืมนี่มันกระเป๋าแบบลากนี่
กระเป๋าแบบลากเหรอลูก
เหรอ
เดี๋ยวนะ
อ๋อมันเป็นล้อรถเอาไว้ลากได้แคมูลกระเป๋ามียี่ห้อไหมแคมูล
เออมีค่ะเขาบอกว่าชื่อยี่ห้อ Ridaz R I D A Z อ่ะ Ridaz เขาบอกว่าเป็นยี่ห้อที่ได้รับความนิยมนะไม่ใช่แบบยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ
กระเป๋าลากเหรอคะ เนี่ย เฮ้ยป้า
ตอนนี้เขาขายที่เซ็นทรัลค่ะ
เฮ้ยป้า มันไม่ได้เป็นกระเป๋าลากแบบมีหูนะคะมันเป็นแบบนี้
ฮะอะไรคะ มีจมูกเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นแบบยืดแบบนี้
มันเป็นเชือกมันเป็นเชือกอ่ะแล้วลากยัง
อ๋อ
เวลาจะลากเราก็ลากแบบนี้ไงนี่ไง
ไงอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
เด็กจิ๋ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรข้างใต้ไง เมื่อกี้เห็น
จริงเหรอ
เด็กจิ๋วดีใจด้วยโลกเราไปถึงขั้นไหนแล้วเด็กจิ๋วเอ๋ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
ยุกไม้ยุกไม้ยุกไม้ข้างล่างยุกไม้ข้างล่างอุ้ย
นี่นี่นี่พี่ว่ะ เดี๋ยวนะคะนี่ป๊าป๊า
โอ้โห
โอ้
มันเป็นนี่มีที่ล็อกแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเด็กตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ล็อกปิดข้างนี้ก็มี
ก็เขินกระเป๋าขยะขนาดนี้มาก่อนเลย
นี่ก็เหมือนกันเปิดได้แล้วใส่ของตรงนี้
โอ้โห
กระจุกกระจิก
ว้าว
แปรงสีฟันแปรงสีฟัน <laughs> ได้ไหมพี่วายสมมติพี่วายไปเข้าค่ายใส่แบบนี้พอไหมครับ
พอแน่เลย
พอแน่เลยเหรอ
เพื่อนๆคงสงสัย
เออแต่เอาไปโรงเรียนเพื่อนก็งง <laughs>
เฮ้ยไม่เอาค่ะเด็กจิ๋วขอค่ะเด็กจิ๋วขอ
หนูชอบเหรอลูก
ค่ะ
แม่เข้าใจว่าผู้หญิงไม่น่าจะชอบแต่พี่เขาก็บอกว่าเด็กผู้หญิงก็จะชอบนะ
เนาะ
อืม
แม่ก็ยังบอกงงจะชอบเหรอ
ก็มันดูเท่ไง
เหรอ
เออมันเท่นะ
ก็มันเท่ไงเด็กผู้หญิง
อ่าแล้วเวลานี่นี่ไม่ใช่
ไม่แคมูลปะปาว่าผู้ชายไม่กล้าลูก
ทำไมอะคะ
ผู้หญิงอะกล้าไงของเด็กจิ๋ว
นี่ มันเป็นอย่างนี้ค่ะลูกไม่ใช่จูงแบบเมื่อกี้
ไม่ได้ด้วยทั้งสองอย่างไง
อ๋อ
อ๋อนี่ไงก็จูงแบบกระเป๋าเดินทางอะ
ฮะ
เอาจูงที่สองแบบจริงฮะ
เนี่ยไม่ใช่ว่ามันให้ติดอะไรบะไม่ใช่ว่ามันให้ติดแบบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนเด็กชอบ
ต้องเขียนดูเผื่อไปสนามบินอะไร
อ๋อใช่มีหูจูงสองแบบ
แน่ไง นั่ ไง
อ่าแล้วล้อเนี่ย
โลกสมัยใหม่เกิดแล้ว เย้
ล้อเนี่ยก็วิ่งได้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ
เออมันก็มีบางอย่าง
อืม
ทั้งสี่ล้อหมุนได้เขาบอก
มีรีโมทแล้วแคมูล
ไม่มีอ่ะมันไม่ใช่ไอตัวหุ่นยนต์หุ่นยนต์เลยนี่มันเป็นแค่กระเป๋า
ไม่มีเลย มันมันไม่ใช่รถบังคับ
เออเป็นรถบังคับไง
เออ
อ๋อ
เออแบบนี้เนาะปกติเวลากระเป๋าที่หนักๆใช่ไหมเวลามันเข็นแบบนี้แล้วมันจะก้มแบบนี้ใช่ไหมไม่กล้าบางทีกระเป๋าหนักๆใหญ่ๆใช่ไหมคะใบใหญ่ๆ
อืม
แล้วเข็นอย่างนี้เอา
เฮ้ย
นี่
มันไม่ไม่คุยกับพื้นเหรอ
อย่างนี้
<laughs> คือ
เด็กจิ๋วว่าเอาใส่ไปนรุนพัฒน์ทำไมลูก
เพื่อนก็งงสิครับป๊าป๊า
อืม
เออต้นกล้าคงแบบว่า Prim เธอเป็นอะไร
นี่เด็กจิ๋วถ้าจะให้มันยกแบบนี้แบบจูงแบบนี้ก็ต้องเอามาพันมือหลายๆรอบ
ไม่ได้หนูจะลากแบบสองล้อหนูต้องใช้แกนอันสีเงินสีนี้ลูก อันนี้ค่ะ
รู้ค่ะรู้ค่ะ
ไม่เป็นไรเขาอยากรับแบบนั้นแคมูล
แต่ถ้าหนู อ๋อแต่ถ้าลากสี่ล้ออันนี้อ่ะพี่ไอลองดู
อืม
ได้ไหม
ไม่แต่จิ๋วชอบจริงนะแคมูล
เบามากเลย
เบามากนะ
ก็มันยังไม่ได้ใส่ของเลย เราลองใส่ของจริงนะคะไม่ใส่ของกระจุกกระจิกแล้วนะ
ใส่เตียงลมไปเลยจะเข้าได้ไหมลูกเตียงลมใหญ่พอสมควรนะคะ ไหนดูสิอ่ะนี่เปิดล็อกอย่างนี้อ่ะอุ้ยใส่ไม่ได้หรอกลูก
ได้นี่ไง
ได้เหรอ
ได้
ในกระเป๋าเดินทางแคมูลวางไว้เดี๋ยวขึ้นไปเหยียบเหยียบเอา
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยได้ด้วยอ่ะอ๋อมันต้องกดกดอย่างนี้เนาะ
เหยียบ
พุ่งมาเลยได้
อ่ะ
ต่อไปเวลาเราไปเที่ยวนะคะพกแตงลมนี่ไปเลยค่ะของฉัน
เตียงลมมาใส่ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวลองเขียนดูค่ะพี่ว่าอายเหรอกันนะ
ไม่เอาใส่ตุ๊กตาหมีหมีอะไรพวกนี้เหรอคะ
เอาไปหนาไป
จริงๆมันน่าจะแปลงร่างได้นิดนึงป่ะแบบว่าเปิดประตูเปิด
กระเป๋านี่นะ
เป็นช่องเล็กน้อยไงหรือมีแล้วเราไม่รู้จะเปิดได้ไหมครับพี่ออยดูสิ
อ๋อ ช่องลับเหรอฮะ
จาก
ใช่มันเหมือนกับว่าถ้า ไม่ได้มันเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันเลยค่ะ
รอยดูแล้วมันก็ไม่ได้
ไม่ได้เนาะไม่ได้ไม่ได้
ดูมันจะติดกันมันแค่ทำรอยเฉย
อืมมันติดกันไปหมดเลย
นี่ค่ะ
อ๋อ
ตายใหม่
ไหนดูป้ายยี่ห้อสิ
ดูดูว่านะบิวอัสโนแมน
นี่ไง เดี๋ยวนะ Batmobile อืม
โหเท่มากอะจิ๋ว ถ้าหนูกล้าไปใช้ที่โรงเรียนนะเท่มากเอาไหมคะใส่หนังสือฮะ
กล้านะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไหม
เออ
พรุ่งนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้เลิกโรงเรียน
ฮะ
กล้าเหรอลูก
เอาเอาเหอะมา
จริงเหรอแม่ไม่ไปรับนะ
เอารับเอง เอาไหม
คือโรงเรียนหนูอ่ะเขาห้ามเอากระเป๋าลากไปไงถ้าเอากระเป๋าลากไปก็ต้องมีแบบหูสะพายด้วยเวลาขึ้นบันไดไปมา
อ๋อ อ๋อเวลาขึ้นลงบันไดเขากลัวเด็กลากแล้วตกบันได
แต่พี่แต่เพื่อนบางคนนะคะลากลงบันไดเลยค่ะ
กึกกึกกักกักอย่างเงี้ยเหรอ
โดนครูด่าทุกวันเลยค่ะ
เออ ได้
ครูด่าเลยล่ะลูกครูดุมั้งลูกแล้วโรงเรียนพี่วายได้ไหมลูก
ใครคะเพื่อน
ก็ได้แต่ว่าตอนลากขึ้นลากลงครูไม่อนุญาตแต่ว่ามีคนยังทำอยู่
อ่ะแล้วเวลาขึ้นลงต้องหิ้วเอา
อ้าว คนเดียวกับเพื่อนเด็กจิ๋วปะคะเนี่ย
ไม่เพราะว่า เพราะซื้อแบบสะพายมา
อ๋อ ถ้ามันมีเป้มีหูแบบเนี้ยจะได้ใช่ไหมใช่ไหมครับถ้ามีหูแบบนี้ได้
จะเป็นแบบของโรงเรียน แต่ว่าถึงว่ามันเป็นแบบกระเป๋าหน้าตาประหลาดประหลาดครูก็ไม่ให้
สรุปว่าคริสเตียนเนี่ยไม่ได้เลยต้องเป็นกระเป๋าระเบียบโรงเรียนเท่านั้นอ๋อ
อันนี้หน้าตาไม่ประหลาดนะ
ฮะ
ประหลาดมาก
ประหลาดยังไงเอาเนี่ย
อะไรนะ
นี่ประหลาดมากดูยังไงมันก็ประหลาด
มาโรงเรียนอ่ะ อ่ะดารุณพัฒน์บางทีครูบอกว่าไม่ให้เอาของเล่นไปโรงเรียนแล้วเพื่อนแอบเอาของเล่นมาโรงเรียนแล้วเพื่อนชูให้ครูดูเพื่อนทุกคนแอบไปฟ้องคุณครูคุณครูยังไม่ว่าเพื่อนคนนั้นเลย
อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าคุณครูบอกว่าเตือนก่อนไงอย่างที่พี่ไวบอกคราวหลังห้ามเอามาอีกแล้วถ้าวันหลังเอามาถึงจะริบครั้งแรกเขาเรียกว่าทำทันบนก่อนยังไม่ลงโทษ
นี่ค่ะเด็กจิ๋วจะขี่แมวกลับไปโรงเรียนนะ
อ่าขอบคุณหน่อยใครส่งมาให้ทั้งทั้งสามตัวนี้
อ่ะขอบคุณค่ะ ทั้ง
แมวมิลเช
แมวมิลเช
ค แมวอะไรนะพี่ไว
ค ช็อก
ช็อกชิป
ช็อกชีฟแล้วก็กระเป๋าแบทแบร์ขอบคุณมากนะคะที่เซ็นทรัลส่งมาให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กระเป๋าแบทแมนขอบคุณเซ็นทรัลนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ